ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนโหลดเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับเนาะหรือว่าเซิร์ฟ Free Fire Advanced นะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับเนาะสามารถรับโค้ดได้แล้วแล้วก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ารอคอยมานานนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มาถึงแล้วนะครับเนาะวันที่แบบว่าเราจะสามารถเข้าไปเล่นเซิร์ฟ beta ได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะพี่จะสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับเนาะจนถึงขั้นตอนที่เข้าไปเล่นในเกมเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะว่าดาวน์โหลดยังไงดาวน์โหลดจากไหนเอาโค้ดจากไหนนะครับเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้ยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นเกมเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับเพชรได้เป็นหมื่นต่อวันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากใช้เพชรแบบไม่จำกัดนะครับเนาะหรือว่าอยากใช้เพชรแบบสุลต่านนะครับเนาะก็คือแบบว่าใช้เพชรแบบไม่มีหมดนะครับเนาะ1วันได้รับเป็นหมื่นๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าซ้อมเป็น GM ได้เลยนะครับเนาะถ้าเล่นในเซิร์ฟ beta นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดหรือว่าสอนแบบละเอียดเลยกันนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนอยากได้อะไรนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนอยากได้ท่าทางหรือว่าอยากได้อะไรให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าอันไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยละกันนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับถ้ามีคนติดตามครบ 300,000 คนติดตามแจกรหัสฟรีๆรหัสเทพ1รหัสนะครับเนาะก็จะเปามาเลยนะครับเนาะมาเรามาโหลดเซิร์ฟ Free Fire Beta กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือขั้นแรกนะครับเนาะให้เปิด Google ขึ้นมานะครับน้องๆก็คือเมื่อเราเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าให้เราพิมพ์คำว่า Free Fire Advanced นะครับเนาะก็จะเปามาเลยครับน้องๆก็คือแบบว่าให้พิมพ์คำว่า Free Fire Beta หรือว่าพิมพ์คำว่า Free Fire Advanced ก็ได้นะครับเนาะถ้าคนไหนพิมพ์ไม่เป็นนะครับเนาะพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่รู้จะพิมพ์ยังไงนะครับเนาะก็คือพิมพ์เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพิมพ์คำว่า Free Fire Advanced นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเจอตัวแรกเลยนะครับเนาะเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเนาะก็จะมาเจอนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่สอนมาตลอดนะครับเนาะก็มีเว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นของจริงนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ Free Fire Advanced Server นะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับสามารถล็อกอินได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Google นะครับเนาะส่วนพี่จะสอนล็อกอินนะครับเนาะผ่าน Facebook แล้วก็ Google แล้วกันนะครับเนาะสำหรับ Facebook นะครับวงน้องก็ให้เราล็อกอินผ่านประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นตัวเก่าพี่นะครับเนาะที่พี่สอนโหลดไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเคยสอนไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแต่วันนี้พี่จะมาสอนเข้าแบบ Google นะครับเนาะสำหรับแบบ Google นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามา Google นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มันจะให้เราเลือกอีเมลนะครับเนาะจุดนี้พี่ขอปิดไว้ก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่ามีอีเมลสำคัญของพี่ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าให้เราเลือกอีเมล1อีเมลนะครับเนาะแล้วก็ จุดนี้นะครับเนาะให้เราใส่อีเมลนะครับน้องๆที่แบบว่าใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเนาะที่เป็นอีเมลที่ดำเนินการหรือว่าที่เป็นอีเมลที่มีการเคลื่อนไหวนะครับเนาะก็ให้เราใช้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหรือว่าอีเมลอะไรก็ได้นะครับเนาะให้เราเอามาใช้ได้เลยนะครับเนาะแต่โหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับเนาะ iOS ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็ใส่อีเมลตัวนี้ไปนะครับวงน้องแล้วก็มากดเข้าร่วมตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเมื่อเข้าร่วมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะก็จะไปเจอหน้าดาวน์โหลดเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะเมื่อจิ้มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะก็คือจะไปโผล่หน้าดาวน์โหลดนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเราสามารถนะครับเนาะดาวน์โหลดปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ดาวน์โหลด APK นะครับเนาะก็เป็นตรงนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดด้านบนนะครับเนาะก็เป็นจุดนะครับเนาะที่แบบว่าเราต้องได้ copy code ตรงนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนไม่มีไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับเนาะแล้วก็โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับเนาะมีแค่ 10,000 โค้ดเท่านั้นนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟ beta นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีนะครับเนาะเก็บไว้ให้ดีๆนะครับแล้วก็โค้ดพี่เมื่อกี้นะครับเนาะพี่แจกให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็คือแบบว่าพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโหลดได้เฉพาะตรงนี้นะครับเนาะกดเข้าลิงก์เขียวๆตรงนี้นะครับเนาะหรือว่าปุ่มเขียวตรงนี้นะครับเนาะกดเข้าไปได้เลยนะครับวงน้องเราก็มันจะถามนะครับเนาะว่าต้องการดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับเนาะถ้าต้องการดาวน์โหลดนะครับเนาะมันก็จะดาวน์โหลดให้เลยตรงนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะจิ้มดาวน์โหลดตรงนี้ก็คือจะเริ่มดาวน์โหลดนะครับเนาะขนาดไฟล์อยู่ที่ 889 เมกเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นขนาดของไฟล์นะครับวงน้องที่แบบว่าจะได้ดาวน์โหลดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดนะครับเนาะก็คือให้จิ้มดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับวงน้องก็คือถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเนาะแล้วเราจะได้ตัวเกมมานะครับเนาะนี่เลยนะครับมันขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราไปติดตั้งนะครับเนาะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เข้าไปในเกมนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีเข้าไปในเกมแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะไม่ใช่ว่าโหลดมาแล้วติดตั้งแล้วเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับเนาะอันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือแบบว่าเราจะได้ไปหาโค้ดนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนไม่คัดลอกโค้ดนะครับเนาะก็คือจะไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเนาะให้ทุกคนนะครับ copy ตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเนาะถ้าไม่มีอันนี้นะครับก็คือแบบว่าจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่าอันนี้นะครับจะเป็นกุญแจที่สามารถเข้าไปเล่นเซิร์ฟ beta ได้นะครับเนาะก็คือเมื่อเราได้ตัวเกมมานะครับเนาะสำหรับตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Free Fire S1 หรือว่า Free Fire Beta นะครับเนาะที่แบบว่าเราได้มานะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเมื่อเราได้มาเสร็จแล้วนะครับเนาะเราก็จิ้มเข้ามาเลยนะครับเนาะเมื่อจิ้มเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าแรกนะครับเนาะของ Free Fire S1 นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะให้เรานะครับเข้าไปในเกมได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะให้จิ้มเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าจิ้มเข้าตรงจุดสีขาวๆตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะมันก็จะถามนิดนึงนะครับเนาะแล้วให้เรานะครับคลิกยกเลิกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับอย่าไป แปลงนะครับเนาะที่แบบว่าอย่าไปจิ้มมันอื่นนะครับเนาะนี่นะครับเมื่อมันถามตรงนี้นะครับเนาะให้เราจิ้มไปนะครับเนาะแล้วให้เรากลับมานะครับน้องนี่นะครับเนาะให้เรากลับมาก่อนนะครับเนาะเมื่อกลับมาเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ให้เราจิ้มยกเลิกตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเข้าเกมไม่ได้แล้วก็หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็ให้เราจิ้มยกเลิกได้เลยนะครับเนาะนี่เลยครับน้องก็คืออันนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะให้เราจิ้มยกเลิกตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราจิ้มยกเลิกนะครับเนาะมันก็จะสามารถเข้าเกมได้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องเมื่อเราเข้าเกมมาได้นะครับเนาะมันก็จะถามอะไรบ้างๆนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนเคยเล่นเกม Free Fire ใหม่ๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้เรามาจิ้มตรงนี้นะครับเนาะผู้มีประสบการณ์ด้านบนนะครับเนาะก็เป็นด้านบนสุดนะครับเนาะที่แบบว่ามันจะไม่ได้สอนเราอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็สำหรับชื่อเกมนะครับเนาะก็ตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะสำหรับพี่ก็คือแบบว่าพี่จะตั้งชื่อช่องพี่ละกันนะครับเนาะถ้าตั้งไม่ได้ก็จะชื่อมั่วละกันนะครับเนาะโอ้โหมีคนตั้งนะครับเนาะขนาดมาเร็วขนาดนี้ยังมีคนตั้งชื่อพี่เลยนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าชื่อมั่วละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับโค้ดที่พี่บอกนะครับเนาะว่าจะมีจุดใส่โค้ดนะครับเนาะก็คือนี่นะครับเนาะอันนี้เป็นจุดใส่โค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ใส่นะครับเนาะก็เป็นโค้ดนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่มีนะครับเนาะอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมน้องเอามาใส่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเมื่อเราจิ้มเข้ามาในเกมนะครับก็จะเจอกับหน้าตาเกมประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะได้ดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับเนาะแล้วก็ได้ชุดฟรีๆชุดนี้นะครับเนาะหนึ่งชุดไปก่อนเลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามาในเกมนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดทรัพยากรตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับผมน้องก็เป็นทรัพยากรตรงนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรสุดนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ได้โหลดเยอะอะไรนะครับเนาะก็แค่ 300 เมกเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเนาะเราสามารถรับสูตรตัวนี้ได้แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเราได้ในส่วนของเซิร์ฟ beta นะครับเนาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็เข้าเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดนะครับเนาะ APK ได้นะครับหรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับเนาะก็เป็นไฟล์ทรัพยากรนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้เห็นสิ่งของใหม่ๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องอย่างที่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถรับเพชรได้ฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ได้รับ 1,000 เพชรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแค่ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับก็รับไปเลย 1,000 เพชรนะครับเนาะอันนี้นะครับเราก็สามารถใช้ได้ฟรีๆนะครับเนาะใช้ได้แบบเพชรไม่ติดลบเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะได้มาอีก 300 เพชรนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละวันนะครับเราล็อกอินเข้ามาหรือว่าทำภารกิจนะครับเนาะก็คือเราจะได้เพชรนะครับเนาะเป็นหมื่นๆเพชรเลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้แบบเยอะๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าดาวน์โหลดได้นะครับเนาะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะเราก็เพียงแค่เราเข้าใจนะครับเนาะหาโค้ดให้เป็นนะครับติดตั้งให้เป็นแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ามือถือคนไหนนะครับเนาะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเนาะแล้วก็เข้าเกมไม่ได้อันนี้นะครับเนาะก็คือขึ้นอยู่กับมือถือนะครับเนาะมือถือคนไหนนะครับไม่รองรับก็คือจะไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ เข้าเกมได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะให้พี่ช่วยแก้ไขนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอันไหนเข้าไม่ได้ก็อย่าฝืนดีกว่านะครับเนาะก็คือแบบว่ามันเข้าไม่ได้ก็คือมือถือเรานะครับรับไม่ได้นะครับเนาะที่สำคัญก็คือเมื่อเราเข้าได้นะครับเนาะถ้ามันเข้าไม่ได้แล้วก็ถ้าเราฝืนเข้าได้นะครับเนาะก็คือมือถือของเราจะรวนนะครับเนาะอาจจะลามไปถึง Free Fire จริงของเราที่เล่นอยู่ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอย่าฝืนแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้าไม่ได้ก็ดูพี่รีวิวได้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่ามีจุดไหนอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรใหม่บ้างนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่เพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะมีผลต่อการแจกเพชรแน่นอนนะครับถ้าอยากได้เพชรก็ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับน้องๆบ๊ายบาย